ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักนะครับหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับครับพบกันเช่นเดิมนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับวันนี้เรามาศึกษานะครับมาดูเทคนิคมาดูการทำงาน มาดูรูปแบบของงานคัดหรืองานตัดในลักษณะของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบฟรีสไตล์นะครับจาก point ลายแนวที่อ๊อดคัดหรือการตัดในโซนของซิกด้านข้างที่เราใช้หวีรองหรือการเก็บลักษณะของโซนปลายลายชายแนวในไร่หรือเก็บลักษณะของโซนของซิกโหนกหลังที่เราใช้เป็น scissor over comb ปลายลายชายแนวเขาจะได้ออกมาลักษณะของงานเด่นหรือเป็นงานผิวหวานนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานที่อ๊อดนำมาแพนหรือแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวสี่ช่องทางนะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจแล้วขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไปงานคัดงานตัดในลักษณะของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบทุยฟรีสไตล์ที่อ๊อดแพนหรือแชร์ไปนะครับหลายท่านที่ชอบหลายท่านที่ชมลองศึกษาหรือพัฒนาหลักการทำงานก็คือเราแบ่งในโซนของปีกซ้ายปีกขวานะครับตามที่เขากำหนดความหมายก็คือปลายลายชายแนวเขาต้องการในศีรษะหรือหัวเขาทุยกรอบลายชายแนวในโซนของโหนกหลังที่เราตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดปลายลายชายแนวที่เราใช้หวีรองหรือเป็นกึ่งของ scissor over comb กรอบลายชายแนวที่เราไล่หรือการเก็บลักษณะของความเทปลายลายชายแนวที่เราใช้หวีหรือการรองหรือการเก็บลักษณะของขอบผมกรอบลายชายแนวที่เราใช้เป็น scissor over comb ปลายลายชายแนวที่เราตั้งฉากหรือกึ่งของพีระมิดเพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือฉากหรือศีรษะโครงสร้างสีละลายแนวอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เป็นเทคนิคหรือการทำงานส่วนการเก็บหรือการโค้งมนหรือลักษณะของความเทความหมายก็คือน้องเขาต้องการใช้ขอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลังหรือ smooth นะครับหรือเป็นลักษณะของความนวลหรือกลืนนะครับขอบลายชายแนวจะเห็นออกมาลักษณะของความเทหรือการโค้งมนตามโครงสร้างหรือสีละลายแนวอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เป็นเทคนิคนะครับเป็นการทำงานที่อ๊อดนำมาแพนหรือแชร์สี่ช่องทางหลายท่านที่ชอบหลายท่านที่ชมลองศึกษาหรือลองพัฒนาหรือศึกษาเรียนรู้ได้อีกนะครับสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวสี่ช่องทางนะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายส่วน TikTok เพียงท่านแอดเอกมครับ S O M J I T อสมจิตหรือออ TikTok ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้หรือพัฒนาหรือเอาแนวทางต่างๆได้จากช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จความหมายก็คือเป็นแชมป์แชมป์ผมสุภาพสตรีหรือเป็นแชมป์ผมหญิง ฟรีสไตล์เป็นตัวแทนของช่างผมหญิงไปแข่งชิงแชมป์ผมโลกที่เวโรนาอิตาลีออสนำพาเอาเทคนิคเอาการทำงานเอาสายงานของงานแข่งหรืองานโชว์มาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ศึกษาพัฒนาหรือเรียนรู้ได้ทางช่อง Facebook ส่วนทาง YouTube ที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่า อี พี ความหมายก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าตอน ไปเลือกวิชาที่ท่านชอบ อาจจะชอบผมหญิงชอบผมชาย งานเกล้าผมงานแต่งหน้าตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในสายเคมีต่างๆ ที่ออสแพนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube เรียนรู้ในลักษณะของงานพัฒนาความหมายก็คือท่านอาจจะชอบผมหญิง ชอบผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้างานต่างๆที่ท่านชอบ ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปได้ทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ศึกษาหรือเรียนรู้พัฒนาได้ฟรีจบงานออสมาใช้ clipper ตกแต่งกรอบลักษณะของทรงปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลังที่เขาโค้งมนหรือลักษณะของความเท อันนี้เป็นเทคนิคเป็นการทำงานที่ออสเอาแนวทางของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบคลาสสิกหรือเป็นบ๊อบฟรีสไตล์ปลายลายแชร์แนวออกมาลักษณะของความผิวหวาน ส่วนทางช่องนะครับเรียวที่ออสแพนหรือแชร์ไปประมาณหลายพันตอน อันนี้ลองไปศึกษาเรียนรู้ได้ อาจจะมองน้องครับมองดูลักษณะของทรง หรือการเรียนรู้ในลักษณะของลายทรงความหมายก็คือปลายลายลายชายแนวที่เราสร้างฉากในกึ่งของพีระมิดเพื่อลักษณะของฉากของทรงออกมาลักษณะของความทุย ส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงคือตรงช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับไปเพื่อนในน้องแขนงของสายวิชาชีพเข้ามา content หรือ present กันได้ตรงช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีศักยภาพ มีการทำงานมีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present กันได้ตรงช่องเรียว ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับ ตลอดจนชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ท่านยังรักและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ เค ที โอ by Academy กันอยู่ จบงานออสมาใช้ clipper แต่งหรือการขอบลักษณะของทรง ปลายลายใช้แนวในกึ่งของบ๊อบนะครับจะออกมาลักษณะของความสวยงามกรอบลายใช้แนวในโซนของซีกด้านหน้าที่เขาเท ปลายลายใช้แนวในโหนกหลัง ที่เราตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดเพื่อให้กรอบลายชายแนวหรือฉากหรือโครงสร้างสีละลายแนว หรือหัวก็ทุย การไล่หรือการเก็บลักษณะของทรง อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เป็นเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนการที่เราใช้หวีบางหรือกดให้แนบหรือปลายกระดก อันนี้ก็